ค่ะก่อนที่กิ่งจะ พาลูกค้าไปชมตัวรถนะคะ รบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ่งได้ทำคลิปต่อไปนะคะลูกค้าเอาละค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่น Honda Civic FC นะคะลูกค้า 1.8 EL ค่ะราคา อยู่ที่ 759,000 บาทนะคะลูกค้าจะบอกว่าตัวนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านี้ก่อนเลยนะคะลูกค้าด้านหน้าตัวนี้เขาจะดีไซน์ออกมาด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะลูกค้า ลวดลายก็ ดีไซน์ออกมาได้สวยนะคะลูกค้า มีโครเมียมมาให้แบบนี้แล้วก็ ตัวด้านล่างนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้เลขทะเบียนสวยมากเลยนะคะลูกค้า 8 กไก่ททหาร 8200 กรุงเทพมหานครนะคะ ราคาดีเลขไมล์น้อยนะคะแถมได้ทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Honda Civic FC นะคะ 1.8 EL เป็นเครื่องเบนซินนะคะลูกค้าปี 2019 ค่ะตัวนี้ ถัดมามาดูกันที่ตัวไฟหน้ากันบ้างนะคะตัวไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะคะแล้วก็มีไฟ daylight มาให้แบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะลูกค้า ด้านล่างก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกให้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงด้านข้างตรงซุ้มล้อให้แบบนี้นะคะลูกค้า ส่วนตัวล้อจะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กสีเทาเดิมนะคะจากทาง Honda สังเกตได้ว่าตัวน็อตยังดูใหม่อยู่เลยนะคะลูกค้าสำหรับตัวล้อ แม็กของรุ่นนี้นะคะ เรามาดูกันที่กระจกข้างกันบ้างค่ะลูกค้ากระจกข้างตัวนี้เป็นตัวพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะคะแล้วก็รุ่นนี้จะมีพิเศษอีกอย่างนะคะลูกค้าเขาจะมี ตัวกล้องให้นะคะตัว กล้องติดกระจกนะคะเพื่อแพนกล้องเวลา มุมมองตรงด้านข้างนะคะตรงนี้เขาก็จะมีติดมาให้ด้วยนะคะ ตัวจับข้างประตูจะเป็นลายโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟท้ายก็จะเป็นทรงดีไซน์ให้แบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวให้นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตรงตัวโลโก้ Honda ก็จะเป็น โครเมียมให้แบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งโครเมียมให้ ตรงด้านท้ายตรงนี้ก็มีนะคะลูกค้า ต่อมานะคะกิ่งจะพาลูกค้าไปดูตรงช่องเก็บของด้านหลังกันบ้างนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ เราสามารถเปิด ตัวท้ายนะคะ จากรีโมทของเราได้เลยนะคะ จะเป็นตัวนี้รูปทรงของรีโมทนะคะ ลูกค้า เราสามารถเปิดได้เลยแบบนี้นะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ เผื่อลูกค้าต้องการที่จะหยิบของนะคะ ก็ไม่ต้องเดินไปเปิดตรงที่หน้ารถนะคะ พอเปิดมาด้านในนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวช่องเก็บของนะคะ คือกว้างและก็ ใหญ่มากๆนะคะ ลูกค้าใส่ของได้ จำนวนมากเลยค่ะ สังเกตที่ตัวโครงสร้างนะคะ ลูกค้าตัวรถคันนี้คุณภาพยังดีอยู่ยังใหม่อยู่นะคะ ลูกค้าสำหรับ ตัว Honda Civic ตัวนี้เป็นปี 2019 นะคะ ลูกค้า จะบอกได้ว่าเจ้าของคนเดิมนี่ ดูแลรถค่อนข้างดีเลยนะคะ ลูกค้า รอยไม่มีการขีดข่วนไม่มีขาดไม่มีรอยแต่อย่างใดนะคะ ถ้าเป็นตัวพรมตัวนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บ ล้อยางอะไหล่นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือแม่แรงให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ล้อยางอะไหล่ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ เหมือนยังไม่มี ยังไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายใน รถกันบ้างนะคะ ลูกค้าภายในรถจะสังเกตได้ว่ารุ่นนี้จะเป็นแบบทูโทนนะคะ ตัวเบาะมาให้สีเบจแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายสีดำคาดอยู่แบบนี้นะคะ ตัวเบาะสวยมากแล้วก็ใหม่มากเลยนะคะ ลูกค้าตัวพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันค่ะ มีลูกเล่นตรงด้านข้างให้แบบนี้เลยกด ปุ่มกดรับนะคะปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวคอนโซลด้านในคือยังใหม่นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า ตัวปุ่มสตาร์ทจะเป็นตัว Engine Start นะคะ ลูกค้าก็สามารถเปิดสตาร์ทได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงประตูด้านข้างจะมีตัวลำโพงมาให้เช่นกันค่ะ ตัวเปิดประตูนะคะจะเป็นลวดลายโครเมียมแบบนี้เลย ด้านข้างก็จะเป็น ตัวหนังสีครีมนะคะลูกค้า ต่อมา ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าตัว รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าดีไซน์ออกมาได้แบบนี้สังเกตได้ว่าตัวพลาสติกหุ้มยังไม่มีการลอกออกเลยนะคะ ลูกค้าจะรู้ว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวเบรกมือเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้แบบนี้เลย มีโหมด Eco Mode ให้ด้วยนะคะ ส่วน ตรงที่เก็บของตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถใส่แก้วแล้วก็ใส่สัมภาระได้ เยอะเลยนะคะ ลูกค้าเราสามารถเปิดดูได้จะเห็นว่าด้านในคือกว้างแล้วก็ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านในตรงนี้จะมี ตัวเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ สวยไหมคะลูกค้า ตัวแอร์เป็นระบบออโต้นะคะลูกค้า ส่วนหน้าจอเป็นจอทัชสกรีนค่ะ ลวดลายตรงนี้นะคะ เขาออกแบบมาคล้ายๆเป็น Kevlar นะคะลูกค้า ตัดกันได้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่เอกสารนะคะ ก็กว้างเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวด้านข้างก็จะมี ปุ่ม ปลดล็อกให้นะคะ มีลำโพงให้เหมือนกับฝั่งนู้นเลยนะคะ ลูกค้า ด้านบนนี้ก็จะมีเป็นไฟให้นะคะ แล้วก็จะมี ตัวแอร์ให้ด้านบนเหมือนกันนะคะ ลูกค้า จะเห็นได้ว่าตัวนี้คือดีไซน์ออกมา สวยงามมากเลยนะคะ ตรงโครงสร้างนะคะลูกค้าโครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับนะคะลูกค้า ได้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ ตัว Honda นะคะ Civic FC 1.8 นะคะ EL ค่ะตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะลูกค้า เลขไมล์แค่ 50,000 นิดๆเองนะคะลูกค้าตัวนี้ ตัวเบาะยังใหม่ยังสวยนะคะ ตัวเชื่อมด้านข้างก็ไม่มีรอย แกะไม่มีรอยขยับนะคะ ต่อมาเรามาดูตรงช่องด้านหลังผู้โดยสารกันบ้างค่ะด้านหลังเขาก็จะเป็นเบาะสีเบจให้แบบนี้เลยนะคะดูสะอาดตาแล้วก็ดูกว้างมากนะคะ จะเห็นได้ว่าภายในตัวรถมีความกว้างนะคะลูกค้านั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดอย่างแน่นอนนะคะ
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do.
สีไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแตกร้าวนะคะลูกค้าเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะรถเราไม่มีไฟไหม้ไม่มีตกน้ำนะคะไม่มีอุบัติเหตุ ใหญ่ใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าเป็นการคัดเกรดที่มีคุณภาพนะคะสำหรับเพชรยนต์ที่คัดรถสวยๆมาให้กับลูกค้าได้ดูได้เลือกนะคะ ตรงขอบด้านข้างประตูนะคะลูกค้า ตัวยางยังใหม่อยู่เลยนะคะเป็น เบาะสีดำสีเบจนะคะตัดด้วย โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ